Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasul.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเมนูขนมปังยาสุมค่ะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้นะคะ ผักชีหั่นฝอย พริกชี้ฟ้าแดง หอมเจียว เนื้อบด มะเขือเทศ หั่นเต๋า ลูกผักชียี่หร่า น้ำตาลเกลือ หอมใหญ่ พริกไทยกระเทียม รากผักชี ตำ งา ขาว ขนมปังสำหรับที่จะโรยหน้าค่ะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนน้ำมันใส่ลงไปนะคะ เติมด้วย รากผักชีพริกไทยกระเทียม ผัดให้หอม ตามด้วยหอมใหญ่ แล้วก็เนื้อบดนะคะ ขนมปังยาสุมต้นตำรับจริงๆแล้วก็จะใช้เนื้อนะคะ แต่ถ้าท่านไม่ทานเนื้อก็เปลี่ยนเป็นไก่แทนได้ค่ะ เวลาเราใส่เครื่องผสมเราก็จะหรี่ไฟให้อ่อนก่อน ตามด้วยมะเขือเทศ น้ำตาลเกลือนะคะที่เตรียมไว้ก็คือ เร่งไฟค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่า เครื่องที่เราใส่ไปผัดนี่ให้มันเข้ากัน แล้วก็ให้เนื้อนั้นสุก เร่งไฟแรงได้แล้วนะคะ นี่จากเนื้อสุกแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วย ลูกผักชีป่น1ช้อนโต๊ะกับยี่หร่า1ช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดไฟอันนี้เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการทำหน้าขนมปังยาสุมแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปโรยหน้าขนมปัง ขั้นตอนในการโรยหน้าขนมปังนะคะ เราก็จะเอาไส้ที่เราผัดเมื่อกี้นี้ ทาลงไป เฉลี่ยนะคะ ให้ทั่วหน้าขนมปัง จากนั้นเราก็ จะโรยด้วย งาป่นนะคะ งาป่นนี่เราจะเอาไปคั่วก่อนเพื่อให้มันหอม แล้วก็หอมเจียว วิธีการทำหอมเจียวก็ซอยบางๆ ตอนก่อนจะเจียวเราก็จะคลุกแป้งทอดลงไปนิดหน่อย จากนั้นก็โรยด้วยผักชี เพื่อความสวยงามนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง เพื่อให้มีสีสัน อันนี้เราก็จะได้แล้วนะคะ ขนมปังยาสุม